12 ธันวาคมนี้ได้เวลา ยกระดับโรงงานของคุณสู่ดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้ด้านเทคโนโลยี IT และ OT ที่งาน Automation Summit 12 ธันวาคม 2566 ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์กรุงเทพ พบกับสุดยอดองค์ความรู้เพื่อผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล Smart Management for Digital Factory เติมเต็มในทุกมิติ Part 1 Digital Culture Evolution for the Smart Manufacturing of the Future. Part 2 Smart Management for Smart Manufacturing 2024. Part 3 Landscape of Smart IT and OT เข้าร่วมงานฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ www.automation-expo.asia หรือ Hotline 0822264787
FactoryNews อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดยโตโยกิเคนเทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย KPT เรียนเทคบริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ ASRS อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Stowmaster
สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Factory News Live Weekly Report นะครับ ก็พบกันเป็นประจำนะครับ เหมือนเคยผ่านทางช่อง YouTube Channel Factory Choice นะครับ เราก็จะไปรวบรวมข้อมูลข่าวสารจากรอบโลกที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม แล้วก็เทคโนโลยีการผลิตมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ เรื่องแรกครับเป็นเรื่องของ Autodesk ครับได้ประกาศเปิดตัว Autodesk AI ครับผมเป็นตัวช่วยยุคใหม่นะครับสำหรับเรื่องของการออกแบบรวมไปถึงเรื่องของการผลิตครับ โดยทาง Autodesk Inc. ครับเปิดตัว Autodesk AI ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา แล้วก็เสริมความคิดสร้างสรรค์ รวมไปถึงลดการทำงานที่ไม่เกิดประสิทธิผลลงครับในธุรกิจด้านการออกแบบ แล้วก็เรื่องของการผลิตครับผม โดยข้อมูลจากทางเว็บไซต์ The Manufacturer ได้ระบุว่า Autodesk AI นี้จะถูกนำเข้ามาผสานรวมกับแพลตฟอร์มด้านการออกแบบและการผลิตของ Autodesk ที่มีอยู่เดิมนะครับ โดยจะทำหน้าที่เสมือนเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะในการออกความคิดสร้างสรรค์ต่างๆครับ ซึ่งก็จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะทำให้จินตนาการเนี่ยมันสามารถที่จะทดลองออกมาได้อย่างเป็นอิสระแล้วก็มีความแม่นยำด้วยครับผม โดยเทคโนโลยี Autodesk AI นั้นจะเข้ามาช่วยเพิ่ม productivity และทำหน้าที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์ให้แก่ผู้ใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็นในงานด้านการออกแบบนะครับ การก่อสร้างอาคาร การผลิตชิ้นงานผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงอุปกรณ์อัจฉริยะและแน่นอนครับเรื่องของการสร้างสื่อบันเทิงก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันครับ ทั้งนี้ครับทาง Autodesk ได้ระบุว่าคุณสมบัติของ Autodesk AI นี้ สามารถเข้ามาช่วยยกระดับการทำงานในหลายภาคอุตสาหกรรมได้ดังนี้ครับ ด้านแรกครับเป็นเรื่องของงานด้านสถาปัตยกรรม วิศวกรรม แล้วก็ด้านการก่อสร้าง ก็จะมี Autodesk Forma ครับผมที่เข้าไปช่วยทำการวิเคราะห์เรื่องของลม เรื่องของเสียง แล้วก็เรื่องของพลังงานครับผมให้เราสามารถที่จะดำเนินการออกแบบได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้การวางแผนขั้นต้นและการตัดสินใจออกแบบนี้ทำได้อย่างแม่นยำแล้วก็ปรับปรุงผลลัพธ์ให้มันดียิ่งขึ้นได้ครับ นอกจากนี้ก็จะมี AutoCAD ครับผมซึ่งใช้ประโยชน์ใช้พลังจาก AI ช่วยให้ผู้ร่างเขียนแบบเนี่ยสามารถที่จะร่างแบบซ้ำได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ อาศัยการอ่าน Markup ที่เขียนด้วยลายมือและลายมือดิจิทัลนะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดจุดประสงค์ของผู้ใช้นะครับในการแนะนำการดำเนินการตามบริบท เพื่อรวมการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างง่ายดายครับ ถัดมาก็คือ Construction IQ ครับผมเป็นการนำเอา AI เข้ามาช่วยการคาดการณ์การป้องกันแล้วก็จัดการความเสี่ยงในงานก่อสร้างครับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของตารางงาน เรื่องของคุณภาพในการก่อสร้าง และเรื่องของความปลอดภัยและต้นทุนครับ ถัดมาครับเป็นเรื่องของงานด้านการออกแบบ แล้วก็เรื่องของการผลิตครับ ก็จะมีการใช้ความสามารถของ Generative AI ที่ช่วยให้อุตสาหกรรมยานยนต์ครับสามารถที่จะสำรวจความเป็นไปได้ในการออกแบบได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นครับ ถัดมาครับระบบ Autodesk Fusion ครับช่วยให้ผู้ใช้สามารถที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ครับที่ถูกปรับให้เหมาะสมต่อการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพครับช่วยเพิ่มคุณภาพของชิ้นงาน แล้วก็ลดต้นทุนที่ต้องใช้ได้โดยอัตโนมัติครับ สามารถที่จะสร้างเอกสารแบบ 2 มิติโดยอัตโนมัติครับ โดยอาศัยประสบการณ์เชิงโต้ตอบหรือว่า Interactive นะครับของการเขียนแบบในการผลิตช่วยลดเวลาที่ต้องใช้ไปกับงานที่อาจจะไม่ค่อยมีคุณค่ามากนะครับในแต่ละวันครับ โดยทางคุณแอนดรูครับประธานและ CEO ของ Autodesk เนี่ยได้กล่าวถึงการเปิดตัว Autodesk AI เอาไว้ว่า ในฐานะที่เป็นพันธมิตรด้านเทคโนโลยีที่เชื่อถือได้สำหรับอุตสาหกรรมด้านการออกแบบและการผลิต Autodesk มองว่า AI นั้นเป็นหนทางสำหรับลูกค้าของเราในการรับมือกับความท้าทายที่พวกเขาต้องเผชิญ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นโอกาสครับ และแกก็ยังทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่า AI คืออนาคตของการออกแบบและการผลิตและ Autodesk นี่แหละครับที่กำลังบุกเบิกการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมด้านพลังงานครับนิวยอร์กประสบความสำเร็จแล้วนะครับในการติดตั้งฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งแห่งแรกครับผม โดยฟาร์มนี้ครับใช้ชื่อว่า South Fork Wind ครับผม เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือกันของ Ørsted ครับบริษัทด้านพลังงานจากเดนมาร์กแล้วก็ Eversource ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในบอสตันนี้เองครับ โดยทำการติดตั้งกังหันลม SG11-200DD Siemens Gamesa ครับผมจำนวนทั้งสิ้น 12 ตัวด้วยเรือ Aeolus ของบริษัท Van Oord ครับในบริเวณนอกชายฝั่งของนิวยอร์กครับผม ซึ่งก็จะทำหน้าที่ยกแล้วก็วางส่วนประกอบต่างๆเอาไว้บนฐานครับผมโดยฐานแรกก็ได้ติดตั้งไปแล้วครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับโครงการนี้ครับมีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมอยู่ที่ 130 เมกะวัตต์ครับโดยจะส่งมอบพลังงานสะอาดให้แก่ครัวเรือนครับที่อยู่ในส่วนของลองไอแลนด์ได้มากถึง 70,000 ครัวเรือนครับผมอีกทั้งยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง 6 ล้านตันครับตลอดระยะเวลา 25 ปีก็เรียกได้ว่าหากสร้างสำเร็จครับก็จะเป็นฟาร์มกังหันลมเพื่อการให้บริการด้านสาธารณูปโภคแห่งแรกของน่านน้ำสหพันธรัฐของสหรัฐอเมริกาครับ นอกจากผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ในการบริโภคและอุปโภคแล้วนะครับโครงการดังกล่าวยังช่วยสร้างงานแล้วก็กระจายรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่นด้วยครับทั้งยังช่วยในการสนับสนุนท่าเรือทั้ง 3 แห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับที่มีส่วนช่วยในการพัฒนา supply chain ภายในประเทศสำหรับการพัฒนาเรื่องของพลังงานลมนอกชายฝั่งครับทั้งนี้หน่วยงานวิจัยและพัฒนาพลังงานแห่งรัฐนิวยอร์กครับซึ่งเป็นหน่วยงานด้านพลังงานของนิวยอร์กเนี่ยได้คาดการณ์ว่าจะติดตั้งกังหันทั้ง 12 ตัวให้แล้วเสร็จให้ได้ภายในสิ้นปี 2566 นะครับปีนี้เองหรืออย่างมากก็คือไม่เกินช่วงต้นปีหน้าครับ ฟาร์ม South Fork Wind นี้ครับเป็นหนึ่งในเป้าหมายในการพัฒนาพลังงานลมนอกชายฝั่งขนาด 9 กิกะวัตต์ให้ได้ภายในปี 2578 ครับซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยสนับสนุนเป้าหมายของทางการรัฐนะครับในการใช้พลังงานไฟฟ้าที่สะอาดทั้ง 100% ให้ได้ภายในปี 2583 ครับผมนอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีก 4 โครงการครับที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับได้แก่โครงการ Beacon Wind โครงการ Empire Wind 1 Empire Wind 2 แล้วก็โครงการ Sunrise Wind นะครับซึ่งก็จะมีกำลังการผลิตรวมกันถึง 4 กิกะวัตต์เลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับเป้าหมายดังกล่าวครับก็ยังมีความท้าทายบางอย่างรออยู่นะครับอาทิเช่นทางผู้ว่าการเคที่โฮชอลนะครับซึ่งเธอก็ใช้สิทธิ์วีโต้ยับยั้งร่างกฎหมายที่จะอำนวยความสะดวกในการวางแผนการส่งพลังงานแล้วก็ยังคงมีการคัดค้านโดยกลุ่มนักสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงผู้อยู่อาศัยบางกลุ่มนะครับที่ก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้พื้นที่สวนสาธารณะลองบีชในการจัดส่งพลังงานของโครงการ Empire Wind 2 ครับผมก็ทุกอย่างมี 2 ด้านนะครับก็ต้องดูว่าทางอเมริกาทางนิวยอร์กเนี่ยจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างไรอย่างไรก็ตามครับพลังงานสะอาดเป็นเรื่องที่ควรสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นแอปพลิเคชันใหม่ในการใช้โดรนครับโดยโดรนนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยชีวิตคนจากภาวะหัวใจหยุดเต้นครับ นักวิจัยจากสถาบันแคโรลินสกาครับได้ศึกษาแนวคิดใหม่ในการใช้โดรนที่ติดตั้งเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติครับหรือว่า AED เพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นครับแทนที่การส่งรถพยาบาลครับซึ่งโดรนก็จะสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วกว่าแล้วก็ทำให้สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทันและลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ครับผมคุณแอนเดรสครับนักวิจัยของการศึกษาในครั้งนี้ได้กล่าวไว้ว่าการใช้เครื่อง AED นั้นเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยชีวิตครับโดยเราได้เริ่มใช้โดรนที่ติดตั้งเครื่อง AED มาแล้วตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนในปี 2020 ที่ผ่านมาซึ่งจากการติดตามผลแสดงให้เห็นว่าโดรนนั้นสามารถที่จะมาถึงที่เกิดเหตุได้ก่อนรถพยาบาลครับโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีซึ่งระยะเวลาการรอคอยดังกล่าวนี้ครับหมายความว่าผู้คนนะครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุจะสามารถใช้เครื่อง AED ในการช่วยชีวิตคนได้ในหลายกรณีครับ ภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับเป็นอาการที่สามารถที่จะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้นะครับถ้ามันเกิดการหยุดเต้นแบบกระทันหันครับซึ่งก็อาจจะเกิดจากทั้งการหัวใจวายนะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะหรืออาจจะเป็นความผิดปกติใดๆก็ตามนะครับดังนั้นครับจำเป็นที่ผู้ป่วยจะต้องได้รับการรักษาโดยทันทีนะครับซึ่งการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจนี่แหละครับก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดนะครับที่จะฟื้นฟูจังหวะการเต้นของหัวใจให้กลับมาเป็นปกติได้นะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้การเข้าถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดนั่นเองครับโดยทางสถาบันคาโรลินสกาครับได้เริ่มทดสอบแนวคิดในการส่งโดรนพร้อมกับเครื่อง AED ออกไปพร้อมกับรถพยาบาลเพื่อลดเวลาในการกระตุ้นหัวใจครับเริ่มตั้งแต่ปี 2020 โดยอาศัยความร่วมมือจากทาง Region Västra Götaland SOS Alarm แล้วก็ทาง Everdrone ครับโดยงานวิจัยเนี่ยก็ได้ทำการศึกษาจากผู้คนมากกว่า 200,000 คนใน Western Sweden ครับผมแล้วก็ผลลัพธ์แรกที่เกิดขึ้นครับในช่วงฤดูร้อนปี 2020 ก็เผยให้เห็นว่าแนวคิดนี้สามารถที่จะใช้ได้จริงแล้วก็มีความปลอดภัยครับโดยในการทดสอบนั้นโดรนถูกนำมาใช้เพื่อส่งเครื่อง AED ให้กับผู้ป่วยที่คาดว่ามีภาวะหัวใจหยุดเต้นครับรวมกว่า 55 เคสด้วยกันโดยมีเหตุที่โดรนสามารถที่จะไปถึงที่เกิดเหตุได้ก่อนรถพยาบาลเนี่ยมากถึง 37 เคสนะครับก็คิดเป็นอัตราประมาณ 67% ครับโดยใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ 3 นาที 14 วินาทีครับนั่นก็คืองานวิจัยนี้ครับแสดงให้เห็นว่าการส่งเครื่อง AED ด้วยโดรนนั้นมีความรวดเร็วมากกว่ารถพยาบาลนะครับก็แน่นอนคือมันไม่มีรถติดนะครับซึ่งสิ่งนี้แหละครับมันมีผลอย่างมากนะครับต่อผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันครับผมแล้วก็สิ่งนี้ก็จะช่วยลดระยะเวลารอคอยในหลายๆกรณีนะครับโดยที่ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินนั้นก็สามารถที่จะสั่งให้ผู้ที่โทรแจ้งเหตุเนี่ยครับใช้เครื่อง AED เพื่อเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยในบางสถานการณ์ก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึงได้ครับพูดง่ายๆคือกันไว้ดีกว่าแก้นั่นเองครับผม เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ครับ Honda งานเข้าแล้วครับจำเป็นต้องเรียกคืนรถยนต์ 250,000 คันนะครับจากเรื่องของความผิดพลาดในกระบวนการผลิตครับผมเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาครับ Honda ต้องเรียกคืนรถถึง 250,000 คันเนื่องจากข้อผิดพลาดในการผลิตที่อาจจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายแล้วก็อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ครับข้อมูลจากเว็บไซต์ CNN ได้รายงานเอาไว้ว่าตามประกาศที่ทาง Honda ได้ทำการยื่นต่อ The National Highway Traffic Safety Administration ครับคือ Honda เป็นคนยื่นเองนะครับระบุว่าลูกปืนก้านสูบในเครื่องยนต์ของรถ Acura แล้วก็ Honda นั้นมีข้อบกพร่องอยู่ แล้วก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์ทำงานไม่ถูกต้องหรืออาจจะเกิดการดับขึ้นนะครับในระหว่างที่ขับรถซึ่งสิ่งนี้ก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดเหตุไฟไหม้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็อาจจะทำให้ผู้ขับขี่เกิดการบาดเจ็บได้ครับโดยรถยนต์ที่อยู่ในกลุ่มที่จะต้องถูกเรียกคืนในครั้งนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย Acura TLX ครับปี 2015 ถึง 2020 Acura MDX ที่ผลิตในช่วงปี 2016 ถึง 2020 Honda Odyssey ของปี 2018 แล้วก็ปี 2019 Honda Pilot ครับผมรุ่นของปี 2016 แล้วก็รุ่นของปี 2018 ถึง 2019 แล้วก็รวมถึง Honda Ridgeline ครับผมที่ทำการผลิตในช่วงระหว่างปี 2017 ถึง 2019 ก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ก็เรียกว่าครอบคลุมค่อนข้างจะหลายรุ่นนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2015 ถึง 2020 ครับผมซึ่งการเรียกคืนครั้งนี้ครับนับเป็นการเรียกคืนรถยนต์ครั้งที่ 14 ของ Honda ในปีนี้แล้วนะครับ โดยนับเป็นการเรียกคืนที่มีจำนวนรถยนต์เนี่ยใหญ่เป็นอันดับที่ 5 นะครับจากทั้งหมด 14 ครั้งครับ แล้วก็ทำให้ตัวเลขรวมนะครับของรถยนต์ที่ Honda ต้องเรียกคืนในปีนี้ครับปี 2023 มียอดรวมกันแล้วครับทุกท่านครับ 3 ล้านคันเลยนะครับ ซึ่งทาง Honda ก็ได้มีการออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าปัญหาในครั้งนี้ที่ทำให้เกิดการเรียกร้องการรับประกันเกิดขึ้นแล้วทั้งสิ้น 1,450 รายนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการรายงานถึงเรื่องของอุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากปัญหาดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับสำหรับภายหลังจากนี้นะครับ ทางเจ้าของรถยนต์ที่ต้องทำการถูกเรียกคืนนะครับ ก็จะเริ่มได้รับการแจ้งเตือนผ่านทางจดหมายครับ ตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมปี 2024 ต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ โดยทางตัวแทนแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายนะครับ ก็จะมีการทำการตรวจสอบซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนนะครับชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ ก็ถ้าท่านใดที่อาจจะมีญาติคนรู้จักอยู่ที่อเมริกาก็ยังไม่ต้องแตกตื่นกันจนเกินไปนะครับ แล้วถ้ามีเวลาก็นำรถยนต์เข้าศูนย์ตามที่มีจดหมายแจ้งมาครับผม เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของการพิมพ์3มิติแบบใหม่ครับที่สามารถจะผลิตมือหุ่นยนต์พร้อมกับทั้งกระดูกแล้วก็เส้นเอ็นได้ในคราวเดียวกันเลยครับนักวิจัยจากทาง ETH Zurich ครับผมแล้วก็ทาง Inkbit ครับเป็นสตาร์ทอัพสัญชาติอเมริกันครับพัฒนาเทคโนโลยีการพิมพ์3มิติแบบใหม่ครับที่ช่วยให้นักวิจัยสามารถที่จะใช้โพลิเมอร์ที่มีคุณสมบัติแข็งตัวช้าครับช่วยขยายขอบเขตของการเลือกใช้วัสดุในการพิมพ์3มิติได้สำเร็จครับย้อนหน่อยนึงนะครับในอดีตที่ผ่านมาในการพิมพ์3มิติด้วยวัสดุแบบพลาสติกเนี่ยมักจะใช้พลาสติกที่แข็งตัวได้เร็วครับเพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยสามารถที่จะคงรูปเอาไว้ได้ในระหว่างการพิมพ์จนกว่าจะเสร็จแต่ในเทคโนโลยีแบบใหม่นี้ครับทำให้การใช้วัสดุโพลิเมอร์แบบแข็งตัวช้านั้นสามารถถูกนำมาใช้ได้ในการพิมพ์เขาก็จะทำให้การผลิตวัสดุ3มิตินั้นมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความทนทานสูงขึ้นได้ครับผมแล้วก็ยังสามารถทำให้เราผสมผสานระหว่างวัสดุที่มีทั้งความอ่อนนุ่มยืดหยุ่นและวัสดุที่แข็งเอาไว้ด้วยกันได้ครับซึ่งสิ่งนี้ก็จะทำให้สามารถผลิตโครงสร้างชิ้นงานที่มีความละเอียดอ่อนหรือชิ้นงานที่มีลักษณะเป็นโพรงได้อีกด้วยครับ ในการที่จะทำให้เครื่องพิมพ์สามารถรองรับโพลิเมอร์แบบแข็งตัวช้าได้ครับทางทีมได้พัฒนาเครื่องสแกนเลเซอร์3มิติที่คอยช่วยตรวจสอบแต่ละชั้นครับที่มีการพิมพ์ลงไปในทันทีเลยนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบหาความผิดปกติของพื้นผิวแล้วก็ทำการแก้ไขความไม่สม่ำเสมอที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการพิมพ์ครับโดยอาศัยการปรับปริมาณวัสดุที่ต้องใช้ครับทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำครับโดยทางตัวเครื่องนั้นครับก็จะคำนึงถึงเรื่องของความไม่สม่ำเสมอที่เกิดขึ้นบนชิ้นงานอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะพิมพ์ชั้นถัดไปแล้วก็ถัดไปอย่างต่อเนื่องครับกระบวนการแบบนี้แหละครับที่ทำให้นักวิจัยสามารถที่จะทำการพิมพ์มือหุ่นยนต์ที่มีทั้งกระดูกเอ็นกระดูกแล้วก็เอ็นกล้ามเนื้อครับซึ่งก็ต้องทำจากโพลิเมอร์หลายชนิดนะครับในชิ้นงานที่เป็นมืออันเดียวกันนี่แหละครับสามารถที่จะพิมพ์พร้อมกันจนสำเร็จได้ครับซึ่งทางทีมก็ได้ระบุว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยครับหากต้องเลือกใช้วัสดุโพลิเมอร์แบบแข็งตัวเร็วครับแต่การใช้วัสดุใหม่ครับที่เรียกว่า thiolene polymers มีคุณสมบัติแข็งตัวช้าและมีคุณสมบัติความยืดหยุ่นสูงรวมถึงคืนสภาพได้อย่างรวดเร็วนั้นเหมาะอย่างยิ่งครับต่อการผลิตเอ็นสำหรับมือของหุ่นยนต์ครับ นอกจากนี้ครับความแข็งของวัสดุ thiolene polymers นี้ยังสามารถที่จะปรับได้อย่างละเอียดด้วยนะครับเพื่อให้เหมาะแก่การใช้งานของหุ่นยนต์แบบอ่อนซึ่งทำให้ในการนำไปใช้งานจริงนั้นมือหุ่นยนต์เหล่านี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดการบาดเจ็บได้จากการทำงานร่วมกับมนุษย์ครับแล้วก็ยังเหมาะอย่างมากครับกับการจัดการสินค้าที่มีความเปราะบางครับมากกว่ามือหุ่นยนต์ปกติที่ทำจากโลหะด้วยครับ ความร่วมมือครั้งนี้ครับของทาง ETH Zurich แล้วก็ทาง Inkbit ครับก็ถือเป็นก้าวสำคัญครับในการผลักดันความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติให้มีความก้าวหน้ายิ่งกว่าเดิมนะครับ ซึ่งภายหลังต่อจากนี้นะครับทาง ETH Zurich ก็ยังมุ่งมั่นที่จะสำรวจความเป็นไปได้ของการใช้งานเทคโนโลยีแบบใหม่นี้ครับให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับในอนาคตเทคโนโลยีนี้ครับอาจจะทำให้เกิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆออกมาได้อีกนะครับ ซึ่งเราก็ต้องติดตามต่อไปแล้วถ้ามันมีข่าวสารออกมา ก็จะนำมาเล่าสู่รายงานกับทุกๆท่านครับผม เอาละครับทั้งหมดนั้นนะครับก็คือ Factory News ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกด Subscribe กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไว้นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานมากครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับจะทำให้ทุกท่านไม่พลาดที่จะติดตามข่าวสารรอบโลกครับที่อัปเดตอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ได้เผื่อแผ่ความรู้ดีๆให้กับเพื่อนหรือว่าเพื่อนร่วมงานของท่านด้วยนะครับสำหรับ Factory News Live Weekly Report ในครั้งนี้ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเราได้เป็นประจำนะครับ ทุกวันศุกร์เวลาประมาณบ่าย 2 โมงครับ ผ่านทาง YouTube Channel Factory Choice ครับ แล้วก็ทาง Facebook Page MM Modern Manufacturing ครับสำหรับครั้งนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่ได้ในวันศุกร์หน้าครับ สวัสดีครับ
12 ธันวาคมนี้ได้เวลา ยกระดับโรงงานของคุณสู่ดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้ด้านเทคโนโลยี IT และ OT ที่งาน Automation Summit 12 ธันวาคม 2566 ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์กรุงเทพ พบกับสุดยอดองค์ความรู้เพื่อผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล Smart Management for Digital Factory เติมเต็มในทุกมิติ Part 1 Digital Culture Evolution for the Smart Manufacturing of the Future. Part 2 Smart Management for Smart Manufacturing 2024. Part 3 Landscape of Smart IT and OT เข้าร่วมงานฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ www.automation-expo.asia หรือ Hotline 0822264787
Factory News อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดยโตโยกิเคนเทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย KPT เรียนเทคบริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ ASRS อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย StoreMaster